แม้ว่าม็อบประชาธิปัตย์นะคะจะประสบความสำเร็จในการขัดขวางการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในหลายเขตของกรุงเทพมหานครค่ะ แต่ว่ากรุงเทพมหานครนั้นไม่ใช่ประเทศไทยนะคะ โดยข้อเท็จจริงที่พบก็คือคนไทยส่วนมากนั้นต้องการการเลือกตั้งติดตามจาก DNN FOCUS ค่ะ
DNN Focus เรื่องกรุงเทพมหานครไม่ใช่ประเทศไทย การขัดขวางการลงคะแนนล่วงหน้าในหลายเขตเลือกตั้งที่กรุงเทพมหานครของม็อบประชาธิปัตย์ มีจุดประสงค์ที่ชัดเจนคือต้องการล้มการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ เพื่อเปิดโอกาสให้นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ ได้แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนกลางและสภาประชาชนด้วยข้ออ้างปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ทั้งที่การมีนายกคนกลางและสภาประชาชนมองมุมไหนก็ไม่ใช่การปฏิรูปเพราะการปฏิรูปต้องเป็นการกระทำที่ดีขึ้นในทางการเมืองไม่ใช่การทำให้ประเทศไทยมีประชาธิปไตยน้อยลง จึงให้คำนิยามการขัดขวางการเลือกตั้งของม็อบประชาธิปัตย์ว่าคือการปิดคูหาปล้นประชาธิปไตย เมื่อมองถึงรายละเอียดของการปิดคูหาจะพบว่ามีหลายเขตเลือกตั้งที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งไม่พยายามปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มความสามารถ เมื่อม็อบจำนวนไม่มากมาถึงสถานที่เลือกตั้ง ผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งก็ชิงปิดการลงคะแนนโดยทันที ทั้งที่ยังสามารถจัดการเลือกตั้งได้ ทำให้ผู้เตรียมตัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่พอใจ การกระทำที่ดูเหมือนเป็นการรู้เห็นเป็นใจกับม็อบประชาธิปัตย์ของผู้อำนวยการประจำเขตเลือกตั้ง น่าจะมาจากการที่ผู้อำนวยการประจำเขตเลือกตั้งล้วนแต่เป็นข้าราชการสังกัดกรุงเทพมหานคร หน่วยงานราชการที่คนของพรรคประชาธิปัตย์เป็นหัวหน้าสูงสุดติดต่อกันมานับสิบปี อีกทั้งยังเป็นหน่วยงานราชการเดียวในกรุงเทพที่ไม่ถูกม็อบประชาธิปัตย์ข่มขู่ การยุติการลงคะแนนของผู้อำนวยการประจำเขตเลือกตั้งเสมือนเป็นความพยายามปกปิดข้อเท็จจริงที่ว่าคนกรุงเทพมหานครจำนวนกว่า เก้าแสน คนต้องการลงคะแนนล่วงหน้า ซึ่งเฉพาะแค่ผู้ที่ขอลงคะแนนล่วงหน้าในกรุงเทพมหานครก็มีจำนวนมากกว่าจำนวนของผู้ชุมนุมร่วมกับม็อบประชาธิปัตย์หลายเท่าตัว แม้การขัดขวางการลงคะแนนล่วงหน้าในหลายเขตของกรุงเทพมหานครจะประสบผลสำเร็จ แต่ก็สรุปไม่ได้ว่าการเลือกตั้งล้มเหลว เนื่องจากนอกเหนือจากกรุงเทพมหานครและภาคใต้แล้ว พื้นที่แทบทั้งหมดที่เหลือก็มีการลงคะแนนล่วงหน้าตามปกติ จึงต้องย้ำอีกครั้งว่า กรุงเทพมหานครไม่ใช่ประเทศไทย ฉะนั้นในการนัดหารือกันระหว่างนายกรัฐมนตรีกับคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันอังคารนี้ นายกรัฐมนตรีจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยืนยันบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ และเจตนารมณ์ของประชาชนเสียงข้างมากว่าการเลือกตั้งต้องมีขึ้นในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้